เคยคุยกับพ่อว่าแบบว่าเรียนศิลปะเอาอะไรกินอะไรเงี้ย โอ้พูดแล้วแบบจะร้องไห้ <laughs> ก็อยากทำให้ได้แค่นั้น จริงๆมันก็คือการบำบัดเหมือนกันนะ เวลาแบบได้ทำแบบ paint หรือว่าทำอะไรที่มันแบบมันรู้สึกว่ามีคุณค่า ตอนนี้เหรอคะ น่าจะประมาณแสนกว่า แต่ว่ายังไม่ได้แบบรวมทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือรายได้หลักเลย เหมือนเราเรียนเซรามิกมาค่ะ แล้วพอแบบเรียนจบมา ก็ทำงานอยู่แป๊บนึง แต่ว่าก็ยังอยากทำเซรามิกอยู่ ก็เลยซื้อเตาเป็นของตัวเองแบบเตาเล็กๆค่ะ ทำแต่ของเล็กๆ พวกแบบต่างหูเข็มกลัด แล้วก็แบบไปขายตามตลาดนัดอะค่ะ พอมันแบบทำไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะมีจาน มีแก้ว มีชาม มีความอยากทำเพื่อเลี้ยงชีพเหมือนกัน เพราะว่าแบบเคยคุยกับพ่อว่าแบบเออเรียนศิลปะเอาอะไรกินอะไรเงี้ย เออ ก็อยากทำให้ได้แค่นั้น จริงๆมันมีบ้านนี้อยู่แล้ว เหมือน location มันดีใช่ไหมคะ มันแบบเดินจากรถไฟฟ้าได้ ก็เลยยึดมาเลย <laughs> เหมือนเป็นที่ทำงานอะไรเงี้ย พอมันเป็นบ้านเนาะ มันก็อยากจะให้มันแบบมีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนอกจากเซรามิกอย่างเดียว ตอนเริ่มทำคือจริงๆไม่ค่อยโฆษณาค่ะ เน้นลูกค้าที่เคยซื้อจากแบบงานต่างๆที่เราเคยเคยไปออกอะไรเงี้ย แล้วแบบคนถามเยอะว่ามีสอนปั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบแปะป้ายข้างหน้าว่าเรามี Workshop เซรามิกนะ แต่ก่อนจะเป็นอาวันละสอง สาม สี่คน แต่ช่วงนี้คือแบบบางบางวันคือมาแบบสิบ สิบ มันเหมือนแบบว่าน่าจะมีคนมารีวิวบ่อยๆ TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่าถ้าหาคอนเทนต์ทำกิจกรรมวันว่างไปไปทำอะไรดีก็อาจจะแบบ Workshop เออมา paint เซรามิกแบบชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ย คนที่มา Workshop ที่เนี่ยคิดว่าเขาน่าจะชอบงานที่ร้านด้วย หรือว่าอาจจะมี reference จากแบบ Pinterest บางคนก็มาปั้นแบบ อยากได้แก้วหน้าเนี้ยแต่ว่าเป็นหน้าตัวเอง มีปั้นแล้วก็ paint ค่ะ สั้นสุดคือสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็มีแบบ paint อย่างเดียว ดูจากกลุ่มลูกค้านะคะ ที่แบบแพ็คแพ็คงานแบบส่งไปให้อ่ะ คือแบบมีคุณหมอพยาบาลอะไรเงี้ยเยอะมาก ออฟฟิศตรงเนี้ยคือเยอะมากค่ะ บางคนก็แบบพอวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ชวนเพื่อนมา paint อะไรเงี้ยก็มี จริงๆมันก็คือการบำบัดเหมือนกันนะ พอคนมา paint หนึ่งครั้งอ่ะเขามา paint อีกครั้งหนึ่งเขามา paint เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่าเรียนปั้นตั้งแต่เก้าร้อยแปดสิบแล้วก็มีคอร์สที่ใหญ่ขึ้นค่ะจะเป็น สองพัน สองพันห้าร้อย ตอนนี้สตู Workshop เซรามิกเยอะมากมากมากแบบมาก จะไปแข่งเขาทางโซเชียลหรืออะไรเงี้ยก็ยากค่ะ คือต้องเป็นคนที่เคยมา จริงๆใส่ใจกับคนที่ได้รับงานไปมากเลยนะคะ บางคนอ่ะงานปั้นออกมาแล้วมันร้าวอ่ะ คือเราพิมพ์ไปบอกเขาว่าเดี๋ยวช่วยปั้นใหม่ไหม หรือว่าถ้าอันไหนที่แบบมันเป็นความผิดพลาดจากทางเราอ่ะ ก็คือให้มาปั้นใหม่ได้เลย หรือว่าแบบเอออันเนี้ยแก้วที่ส่งไปมันแตกอ่ะเดี๋ยวเราเราคืนตังค์ได้เลย ตอนนี้เหรอคะ น่าจะประมาณแสนกว่า แต่ว่ายังไม่ได้แบบรวมทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือรายได้หลักเลย ที่โซเชียลสำคัญมาก ลูกค้าช่วยรีวิวให้หมดเลย ตอนเนี้ยที่คนเยอะน่าจะเป็นเพราะเห็นเพื่อนแชร์ story อะไรเงี้ย คืองานที่ paint หรือว่าอะไรเงี้ย ก็แชร์ story แล้ว tag ร้านอะไรเงี้ย ส่งฟรีลงทะเบียน เพิ่มขึ้นนิดเดียว แล้วก็แบบเออเขาได้ส่งงานส่งงานฟรีอะไรเงี้ย ก็ถือว่า happy อ่ะ ใช่แล้วเราก็ไม่ต้องไปจ้างคนมาทำรีวิว น่าจะปั้นไปเรื่อยๆค่ะ แบบว่าเหมือนพัฒนาพัฒนางานตัวเองไปเรื่อยๆ จริงๆมันคือทำในสิ่งที่ชอบเนาะ